วันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ฮอกวอตส์แต่ผมอยู่ที่ Siam Paradise Hotel โรงแรมนี้นะครับ นอกจากมีห้องธีมสวยๆแล้วนะครับ ยังมีออนเซ็นและซาวน่าให้บริการด้วย มีทั้งบ่อน้ำร้อนน้ำเย็น ซาวน่า ห้องพักผ่อน แล้วก็มีฟิตเนสให้ด้วยนะ ที่สำคัญห้องพักที่นี่ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูห้องกันนะครับ นี่ครับห้อง Toy Story นะครับ สีสดใสเลยนะครับ เข้ามาแล้วรู้เลยเนี่ยว่าเราอยู่ในโลกของ Toy Story นั่นมีของเล่นอยู่ตรงนั้นด้วย เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในการ์ตูนเลย ต่อมาเป็นห้องเจ้าหญิงนะครับ สีชมพูหวานแหววเลยนะ นี่มีภาพปราสาทด้วย บรรยากาศก็ดูเหมือนห้องเจ้าหญิงเลย แต่ถ้าใครชอบเรียบๆแบบไม่มีธีมนะครับ เขาก็มีห้องให้บริการเหมือนกันนะ ห้องก็จะดูเรียบร้อยดีนะครับสำหรับห้องนี้ คือถ้าใครมองหาโรงแรมในกรุงเทพนะครับ ใกล้ถนนวิภาวดีรังสิตงามวงวาน ผมว่าตรงนี้ก็โอเคนะ ราคาคุ้มๆเลย แล้วก็มีออนเซ็นซาวน่าด้วย รวมทั้งที่นี่ก็มีคาเฟ่น่ารักๆด้วยนะ ยังไงแล้วถ้าใครอยากจองห้องพักนะครับ หรือใช้บริการซาวน่าออนเซ็นนะครับ ก็สามารถคลิกที่ location หรือคลิกที่โรงแรม Siam Paradise Hotel ที่ผมแท็กไว้ให้แล้วในแคปชั่นนะครับ